สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับปลาอีกแล้วค่ะ วันนี้ปลาพามาอัปเดตนะคะ การขุดหน่อสดเฮลิโคเนียใบด่างเนี่ยนะคะ ใบ ตัวนี้เป็นเฮลิโคเนียดอกสีเหลืองส้มนะคะ วิธีการ ที่เราขุดต้นขุดหน่อสดๆออกมานะคะ เราก็เอามาลงปลูกนะคะ เอามาลงปลูกใหม่นั่นเองนะคะ เรามาอัปเดตดูกันค่ะว่าหลังจากที่เอาลงปลูกไปแล้วใช้เวลานานแค่ไหน รากเขาถึงจะเดินดีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ต้นนี้นะคะปาเอาลงมาชำใหม่ในกระถางไซส์นี้นะคะ เอ่อ ได้ประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ โดยคร่าวๆนะคะ เพราะว่า เอ่อ ลืมจดวันที่ไว้นะคะ แต่ก็ประมาณ สอง อาทิตย์นิดๆนะคะ มาดูรากกันค่ะ ค่ะ ก็จะเอียงกระถางให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่รากทะลุเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เห็นกันชัดๆเลยเห็นไหม นะคะ ดังนั้นท่านใดที่ซื้อแบบเป็นต้นแล้วขุดสดขึ้นไปนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกใหม่นี่คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่นานจริงๆแล้วแค่สิบกว่าวันแล้วรากเขาก็เดินดีแล้วนะคะ แต่ถ้าให้ทะลุกระถางขนาดนี้คือสองอาทิตย์นะคะ และ เราสามารถปลูกในกระถางธรรมดา แต่ว่าต้องมีจานรองน้ำนะคะ ให้น้ำเข้าขังอยู่เงี้ยเขาชอบนะคะ หรือจะปลูกลงอ่างบัว แล้วเป็นปลูกแบบไม้น้ำได้เหมือนกันนะคะ นี่คือตัวอย่างต้นที่ปาปลูกแบบ เอ่ออ่างบัวนะคะ ปลูกเป็นแบบไม้น้ำนะคะ อันนี้เราก็ไม่สามารถยกดูตูดได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวตูดตันนะคะ แต่สังเกตที่ใบค่ะ ใบเขาหายห่อแล้ว ใบกลางออกมาปกติแล้ว ก็แสดงว่ารากเขาเดินดีแล้วนะคะ ค่ะ ก็มาดูตัวอย่างหน่อเล็กๆกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กๆเตี้ยๆนะคะ คืออันนี้ดูนะคะ ดูเทียบกับขนาดนิ้วนะคะ นี่คือไซส์เล็กนะคะ ต้นเตี้ยเลย อันนี้เพิ่งจะมาชำได้แค่ไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะ อาทิตย์กว่าๆเองดูนี่ เดี๋ยว ขยับไปหามุมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ราก นี่นะขาวๆเล็กๆนี่คือรากทะลุถุงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ ดินสังเกตนะคะว่าดินปลาจะแฉะตลอด ให้มีความชื้นตลอดเวลาเลยค่ะ รากเขาจะเดินเร็วมากๆเลย ค่ะก็ เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปอัปเดตในการชำต้นเฮลิโคเนียที่ขุดสดนะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ จริงๆแล้วเฮลิโคเนียเนี่ยคือเขาเป็นง่ายมากๆ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถ้าในคือเราก็ขายต้นไม้นะคะ แต่ว่าเราจริงๆแล้วเราแนะนำให้ลูกค้าซื้อแบบขุดต้นสดไปแล้วก็เอาไปปลูกใหม่นะคะ เพราะว่ามันราคาถูกกว่ากันเยอะค่ะ ถ้าที่เขาชำแล้วในกระถางแบบนี้นะคะ ก็ราคาก็จะแพงกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครสนใจที่ปลาชำแล้วมีรากแล้วนะคะปลาส่งแบบห่อตุ้มดินนะ ก็สอบถามกันมาได้นะคะ แอดไลน์สอบถามมาได้นะคะ เดี๋ยวปาจะใส่ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปไว้ก่อนค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ